อ่ะตอนนี้เราอยู่ในรายการ Motor Time นะครับ เป็น อี พี แรกในรายการนี้นะฮะ วันนี้เราพาพี่ตีครับเพื่อนเรานี่เพื่อนพี่ผมฮะครับผมวันนี้นะฮะเกิดอาการนะครับ Nmax นะครับ รถคันพี่ตีนะฮะเกิดอาการลูกปืน แคมชาร์ปมันแตกนะครับ มันแตกตอนกี่โลนะพี่ตี
สามหมื่นปลาย
สามหมื่นปลายๆประมาณสามแปดสามเก้าเงี้ยแหละแต่ตอนนี้มันประมาณสี่สองแล้วเสียงดังสนั่นแล้ว ก็เลยเอามาพามาพาพี่ตีมาที่ร้าน RFRS นะครับ มาทำการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ตัวแคมชาร์ปตัวนี้ที่เราคุยกันไว้ในในตอนนั้นในแชทมันประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนาะ
อือฮึ
ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ มันจะมีค่าลูกปืน สี่ร้อยแล้วก็ค่าแรง
อือฮึ
หนึ่งพัน เพราะว่าเหมือนมันจะต้องยกเครื่องออกมาค่าแรงเขาเลยจะแพงหน่อยนะครับ แต่ผมว่ายังถูกกว่าตอนที่ผมเอา Aerox คันที่ผมขับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นอินรูป insert ให้ดู ตอนนั้นผมไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็แต่พอเปลี่ยนแล้วมันก็ต้องลุ้นกันอีกนะว่ามันจะแตกอีกไหม มันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้วมันจะหายขาดนะ เพราะตอนนั้นแต่ Aerox ผมเปลี่ยนมาตอนนี้ ตอนนั้นแตกตอน สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้จะ เจ็ดหมื่น แล้วก็ยังไม่แตกนะครับ อาจจะเป็นเพราะถ่ายน้ำมันเครื่องเร็วขึ้นก็ได้ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยแนะนำให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เร็วหน่อยสัก สามพัน โล สัก สามพัน เนี่ยผมว่ามันช่วยได้ เพราะว่าตอนนั้นนะที่ผมลูกปืนคัดไอ้ลูกปืนลูกปืนแคมชาร์ปแตกเนี่ยเพราะว่าลองลองบู๊ดูสัก สี่พัน สี่พันห้าร้อย ดูแล้วค่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง สักพักอะแค่สองรอบอะอาการลูกปืนลูกปืนแคมมาเลยนะครับแต่ถ้าถ่ายสัก สองพัน ทุกไอ Aerox ตอนนี้ผมถ่ายทุก สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน ก็ยังไม่มา ก็ต้องลองดูนี่ขนาดใส่โอเมก้าเนี่ยใช่ไหมยังยังพี่ตียังยัง
ไม่รอดเลย
ไม่รอดเลยนะฮะบางทีมันเป็นที่ คิว ซี ของอะไหล่บางบางตัวด้วยเนาะก็พูดยากนะครับก็เดี๋ยวผมไปเก็บภาพ insert ใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอทีมงานช่างเดี๋ยวมันสลับกล้องไปไม่ได้นะเดี๋ยวผมไปถ่ายข้างข้างนอกดูเอารถผมมาเช็คด้วย วันนี้ก็รถผมก็ถึงระยะพอดีมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะก็ดีครับวันนี้ดีนะที่เราจองคิวร้านที่ยกคิวเต็มด้วยคิวแน่นเลยดูจากตารางคิวมีเรื่อยๆนะครับ ยังไงถ้าใครจะมาใช้บริการ อาร์ เอฟ ไอ นะครับ ก็โทรมาที่ร้านก่อน แล้วก็จองคิวกันไว้นะครับ จะมาทำอะไร เมื่อกี้นี้เพิ่งเขาเพิ่งส่งชุด หกสิบ นะครับ ตัว Nmax เก่าไปนะ มาทำคันหนึ่งวันนี้นะครับ ใช้เวลาทำประมาณ สาม ชั่วโมงเพราะเขานัดไว้เนี่ยผมเห็นตารางเนี่ยถ้าผมสับกล้องไม่ได้ถ้าสับกล้องได้จะสับไม่ดูเขาเขียนว่า สิบโมงทำชุด หกสิบ Nmax เก่านะครับ นี่ประมาณบ่ายสามครึ่งออกไปเมื่อกี้นี้แหละออกไปพักสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเร็วอยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราถ่าย insert ถ้าเจอเดี๋ยวเราเอาไปคุยกับพี่ตุ้ยให้เขาคุย จะถามเรื่องพี่ตุ้ยเรื่องหัวเทียนเพราะวันนี้มีเพื่อนรุ่นพี่อีกคนนึงเขาฝากซื้อหัวเทียนมา เดี๋ยวเราไปถามพี่ตุ้ยกันอีกทีแล้วกันอ่ะโอเค ตอนนี้ตัดไปตรงนู้นก่อน อันนี้เช็คชุดคลัตช์เราอยู่ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างฮะสภาพยังโอเคไหม
สภาพยังโอเคครับแต่ตอนนี้ยัง
โอเคทุกอย่าง
มันกินมันเริ่มเงาแล้วพี่มันเริ่มลื่นแล้ว
อ๋อ นี่แหละที่ที่ผมบอกว่ามันมันเริ่มสั่นๆหน่อยนะ
ใช่ครับมันเงาเลย
มันเงาแล้ว ก็ต้องไอ้นี่นะขัดหน่อยเนาะ
ใช่มันต้องขัด ใช่ครับให้มัน
ยังเหลือเยอะไหมผ้าคลัตช์เยอะเนาะ
เยอะมากเลยครับ
โอ้โห นี่นะหนาปักเลย <laughs> วิ่งกันผมว่าถึงห้าหกหมื่นโลอะ
ยาวๆเลยพี่ใช้ยาวๆเลย
ยาวๆ ตัวชามหน้าได้ถอดยังเอ่ย
ชามหน้าถอดแล้วครับ
เป็นไงครับ ตัวเม็ดยังโอเคไหม อ่า
เม็ดโอเคเม็ดปกติ
อ่า ใส่กิ้งเลยนะ
ครับเม็ดปกติ
ไม่ไม่เหลี่ยมไม่ไม่อะไรเลย
ไม่มีเหลี่ยมเลยปกติ
โอเค มีแต่แค่พวกฝุ่นๆนิดๆหน่อยๆ
ครับผม
ไม่มีปัญหาอะไร นะ นี่ก็คือชุดหกสิบนะที่ผมทำไป ไม่มีปัญหานะ ผมวิ่งมาสองร้อยกว่าโลก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย นี่อีกประมาณพันกว่าโลก็ครบหมื่นแล้วนะที่ทำชุดหกสิบไป ถือว่าโอเคครับ โอเคไงฝากช่างด้วยนะ
ใช่ครับ
ครับผม อ่ะก็ตัวนี้เราไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกมาให้ดูแล้วนะครับ ก็พอดีเรามาอยู่ที่ร้านพี่เขาแล้วแล้ววันเนี้ย อ่ารุ่นพี่ผมอีกคนหนึ่งที่เขาขับ Delivery เหมือนกันเนี่ยเขาฝากซื้อหัวเทียน ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออเอามาพูดเรื่องหัวเทียนให้ฟังกันอีกรอบดีกว่านะครับสำหรับตัวหัวเทียนยี่ห้อ Brisk นะ ตอนนี้ที่ RFRS เนี่ยมีขายเนี่ยมีสามรุ่นนี่ เราเราต้องแยกก่อน ทำไมผมถึงแยกเป็นสองประเภทนะฮะประเภทแรกคือกล่องสีแดงเนี่ยมันจะเป็นหัวเทียนที่ ส่วนสองฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นหัวเทียนที่มีเขี้ยวอยู่ แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่ารุ่น copper นะครับ จะ มันจะเป็นอะไรอะ เขี้ยวเดียวเหมือนปกตินะครับ แต่เป็น ทองแดงนะครับ ส่วนอันนี้ X-Line เนี่ยจะเป็นสี่เขี้ยวแกนเงินนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะฮะส่วนตัวนี้ลายเขี้ยวเดี๋ยวเราแกะตัวสุดท้ายเนาะ นะครับ อันนี้ก็คือหัวเทียนทั่วไปคือมีเกือบทุกรุ่นนะ ก็อันที่เอามาให้ดูเนี่ยคือของ nmax นะครับ ที่ที่ผมใช้งานอยู่ เดี๋ยวเราแกะดู copper ให้ดูนะครับ ตัวนี้ราคาถูกมากเลย ประมาณไม่เกินสองร้อยบาท เมื่อกี้นี้ที่ผมซื้อให้กับเพื่อนนะครับ เขาขับ เอ ดี วี นะครับ Honda เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบนะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเอง ถูกมาก นี่ หัวมันจะเป็นแบบนี้ ไม่รู้เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมโฟกัสไหมอ่ะ เอาว่าประมาณนี้เนี่ยมันจะเหมือนเขี้ยวหัวเทียนปกติเนี่ยแหละ แต่ว่ามาข้างในเนี่ยมันจะเป็นทองแดงนะครับ แล้วก็มันเป็นเขี้ยวเดียวนะ แต่ว่าประสิทธิภาพมันผมว่าค่อนข้างดีเลย ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ ผมว่ามันพอๆกับ แบรนด์หนึ่งกล่องน้ำเงินอะประมาณนั้นเลยนะตัวเนี้ย ที่ผมเคยเพราะผมเคยใช้แล้วไงผมเลยกล้าพูดนะครับ ถือว่าดีเลย ราคาถูกด้วยนะร้อยแปดสิบบาทเอง ราคาดีเลย ใครจะมาซื้อก็มาซื้อได้ อายุการใช้งานผมตอบไม่ค่อย ผมตอบไม่ได้หรอกเพราะผมใช้แค่แปดพันโลแล้วผมก็เปลี่ยนออกมาใช้ X-Line เลย แต่ว่า X-Line เนี่ยที่ใส่กับ Aerox ผมอยู่เนี่ย มันประมาณสามหมื่นกว่าโลแล้วสี่หมื่นโลแล้วก็ยังไม่คือยังไม่เสื่อมสภาพเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราแกะ X-Line ให้ดู นี่ X-Line สีมันจะสวยหน่อย สีมันจะเหมือนไทเทเนียม นี่หัวเงินเงิน นะครับ มันจะเป็นสีเขี้ยว นี่สีเขี้ยวแบบนี้นะ แกนข้างในจะเป็นแกนเงินนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ มันจะไม่เหมือน X-Line เวอร์ชันเก่าๆนะครับ เพราะว่าทางพี่มาวินกับพี่ตุ้ยเนี่ยบอกว่ามันเป็นล็อกที่เขาสั่งผลิตมาโดยเฉพาะให้ใช้กับน้ำมัน อี ยี่สิบ อี แปดห้า แล้วก็พวกโซฮอล์เก้าห้าในประเทศไทยได้โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่ามันจะจุดระเบิดต่างกันเนาะ ก็ลองใส่ดูแล้ว โอเค ดีมากเลยนะครับจำได้ว่าพี่ตีก็ใส่อยู่นะคันแดงนี่เขาใส่ X-Line อยู่ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรที่พี่ตียังไม่มีนะ
ปิดปิดปาก
ปีดปาร์ดีนะ นี่พี่ตียังยืนยันอยู่ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอีกตัวหนึ่งคือตัว แอล จี เอส นะครับ ตัวนี้น่าจะยังไม่มีใน nmax หรือมีไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องถามพี่ตู้อีกทีนึง แต่อันเนี้ยคือของ N ของ X-Max X-Max กับ Forza นะครับ เดี๋ยวเราแกะดู นี่ หัวเทียนมันจะประมาณนี้นะครับ นี่มันจะไม่มีเขี้ยวอ๋อไอตัวนี้มีสี เออ มันเป็นสีเขี้ยว ผมพูดผิด มันเป็นสีเขี้ยวนะ แต่มันเป็นสีเขี้ยวทรงมนอย่างนี้ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่มันเป็นตัวใหม่แล้ว เออ มันไม่ใช่ลายเขี้ยวเพราะว่าไอตัวลายเขี้ยวอ่ะเราเคยใช้ใน อาร์ สาม จำไม่รู้ถ้าใครตามผม ผมจะเคย เคยบอกว่าตัวนั้นอะที่มันมีปัญหา เพราะว่าเขาไม่ได้สั่งผลิตมาเฉพาะนะครับ มันเป็นของโซนยุโรป พอเอามาใส่ในบ้านเราเนี่ย มันก็เลยเกิดปัญหานิดๆหน่อยๆนะฮะทำให้การจุดระเบิดต่างกัน อาจจะที่เขาบอกเฮ้ยทำไมหัวเทียนบิดบอดง่ายอะไรง่ายนะครับ นี่คือตัวแทนบริสประเทศไทยจริงๆนะฮะเขาสั่งมาโดยเฉพาะ มันจะเป็นแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่าดี แต่ว่าอันนี้ทางพี่มาวินเขาแนะนำว่าถ้าคุณจะใช้ แอล จี เอส นะครับ ควรเปลี่ยน เขาเรียกนะคอยปะเอ่อคอยก็ไปใส่คอยแต่ง เช่นคอยของยูมาอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มกำลังไฟที่จ่ายเข้าไปในตัวหัวเทียนนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่นี้ผมมองตรง ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันดีกว่า X-Line มากขนาดไหน เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เคยใส่นะครับ เคยใส่ในครั้งหนึ่งในตอน อาร์ สาม อันนี้ผมผมยังไม่เคยใส่ในรถพวก nmax หรืออะไรพวกนี้นะ แต่เคยใส่ครั้งหนึ่งในตอนที่ใช้ อาร์ สาม นะครับ แต่นั้นมันเป็นสเปคยุโรปไง มันเลยใช้ได้ประมาณสัก แป๊บเดียวอ่ะ มันก็รู้สึกว่าเออ มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยเสถียร แต่อยากลองอยู่เหมือนกันนะ ว่าถ้าเอา แอล จี เอส เวอร์ชันใหม่เนี่ย ที่ที่ทางพี่มาวินกับพี่ตุ้ยบอกเนี่ย ไปใส่ใน อาร์ สาม เนี่ย มันจะรู้สึกยังไง เดี๋ยวลอง ตอนนี้ อาร์ สาม เราก็เนี่ย เดี๋ยวแต่งเพิ่งใส่หัวเทียนไปเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาข้อมูลมาฝากให้กันเล่นเนื่องจากมาถึงร้านพี่เขาแล้วก็เลยถือโอกาสขอยืมกล่องกับตัวหัวเทียนมารีวิวให้ทุกคนชมนะครับ ก็ฝากรายการ MotorTime ไปด้วยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก มันเป็นรายการที่เหมือนเอามาพูดคุยเรื่องอะไรมอเตอร์ไซค์หรือเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับรอชมกันในคลิปนะครับ รายการ MotorTime จะออกทุกจะ on ทุกวันพฤหัสนะฮะ ส่วน Hobby Time จะ on ทุกวันประมาณวันอังคารนะครับ ส่วนวิถีไลน์แมนก็อาจจะ on ช่วงวันเสาร์อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะ โอเค เจอกันครับคลิปหน้า บ๊ายบาย อ่ะ นี่พี่ตี อ่ะ เจอกันครับผม สวัสดีครับ